สุดวิตถารที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน แถมหายสาบสูญไปอยู่ในเว็บใต้ดินกว่า สิบห้า ปี กับการทรมานโคตรสมจริงที่แสนเจ็บปวด ที่เหมือนจริงมากครับ กับเรื่องนี้ครับ เค ที Trilogy ครับ อยากจะบอกว่าครับหนังเรื่องนี้ครับเป็นหนังที่ถูกขุดขึ้นมาจากใต้ดินครับ ซึ่งหนังตัวนี้มีถึง สาม ภาค สาม part ด้วยกันครับ โดยภาคแรกครับ เค ที หกศูนย์สอง ครับ ความยาวหนังอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ด นาทีครับ ภาคสองครับ เค ที หกศูนย์หก ครับ ความยาวหนังอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบหก นาที แล้วก็ part สามครับ เค ที หกหนึ่งศูนย์ ภาคสามนี่ความยาว หนึ่งชั่วโมงสี่สิบสาม นาที ถือว่ายาวที่สุดเองครับผม ตัวหนังครับไม่รู้ถึงที่มาที่ไปว่ามาจากที่ไหนครับ ผู้กำกับก็ไม่รู้ ชื่อนักแสดงก็ไม่รู้ แล้วก็สถานที่ของหนัง ต้นกำเนิดของหนังเองก็ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนเช่นกันครับ โดยตัวหนังนะครับอยากจะแนะนำเลยว่าไม่เหมาะกับใครในโลกใบนี้ที่จะได้ดูหนังเรื่องนี้เลยครับผม โดยตัวหนังนะครับจะเต็มไปด้วยนะครับฉากที่ค่อนข้างจะรุนแรงซาดิสวิตถารครับ แล้วก็นะครับการแสดงนะครับในหนังเรื่องนี้ก็ค่อนข้างสมจริงมากๆเลย จนไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วเนี่ยมันคือการแสดงจริงๆ หรือมีการตุยการทรมานเกิดขึ้นจริงครับผม เรียกได้ว่าครับเป็น snuff film ก็ได้ไม่ปานเลยทีเดียวครับ โดยตัวหนังครับประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นครับ ซึ่งขอไม่อธิบายวิธีการใช้แล้วกันครับ ไม่ว่าจะเป็นครับตะขอครับเข็มเล็กๆนับร้อยอันนะครับ หรือจะเป็นโซ่ตรวนนะครับเหล็กแหลม หรือแม้แต่ถุงพลาสติกสีดำนะครับ แล้วก็มีเทียนมีเชือกด้วยครับ และหนักสุดก็จะเป็นน้องงูตัวเป็นๆครับ มีในคลิปในหนังนี้ด้วยครับ ทำยังไงขอไม่พูดแล้วกันเนาะ คือมันสยองจริงๆครับ ซึ่งนะครับวิธีการเหล่านี้ครับก็อยากจะบอกว่าเป็นการแบบโอ้โหโหดมากนะฮะผมส่วนส่วนตัวนะครับไปลองดูแวบๆมาประมาณ ห้า นาที ก็ไม่มันก็มันก็ไม่ไหว มันก็หนาวๆสั่นๆนะฮะ โดยเฉพาะ part สามครับ part สามนี้แบบว่าเริ่มเรื่องมาก็แบบว่าเริ่มเลยครับผม แบบว่าอืมไม่ได้เตรียมใจว่าแบบจะดูเร็วขนาดนี้ก็เลยแบบกดออกก่อนแล้วกันนะครับผมจะบอกว่าเป็นหนังที่แบบโอ้ยแกไม่ไม่เหมาะจริงๆนะน่ากลัวมากๆนะครับผมไม่ต้องไปหาดูแล้วกันเนาะแต่ก็จะอยากจะบอกนะครับว่าเออแกมันมีหนังแบบนี้ด้วยแหละ แปลกมาก